ครับสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีวันพุธที่ 25 นะกันยายนนะวันนี้นะโยก็ พาเจ้าโชคดีนะมาชาร์จไฟที่ 66 ทาวเวอร์นะทีนี้เนี่ยโยก็มีเรื่องจะมาแชร์นะเพื่อนๆนะคือ ปกติโยมาชาร์จไฟที่ 66 ทาวเวอร์ เนี่ยก็เป็นประจำนะวันนี้เองเนี่ยโยก็ดูในแอปพลิเคชันตอนเช้านะประมาณ 9:50 น.เนี่ยก็มีคนชาร์จอยู่นะแล้วเราก็ออกมาประมาณ 10:20 นะก็เห็นในแอปพลิเคชันว่ายังมีคนชาร์จอยู่แต่ส่วนใหญ่นะประมาณ 30 นาทีเนี่ย คนที่เขาชาร์จเขาไม่จะไปแล้ว เพราะว่า 20-30 นาทีสำหรับไฟที่แรงขนาดนี้มันเต็มก้อนแน่นอนเพื่อนๆงั้นจังหวะที่เราเลี้ยวเข้าไปเราก็มีลุ้นว่าเขากำลังถอดสายอยู่หรือเขากำลังจะ ไปแล้วแต่ระบบมัน delay สักประมาณครึ่งนาทีอะไรอย่างเงี้ยโอเคเลี้ยวเข้ามาเพื่อนโล่งเป็นฝั่งที่เราคิดไว้เลยนะเป็นอย่างที่โยคิดไว้เลยว่าเขากำลังออกไปพอดี เราก็เลี้ยวรถเข้าไปเสียบสายป้างก็พี่รปภก็จะมาช่วยเหลืออะไรปกตินะเลื่อนกงเลื่อนกลวยก็เลยถามพี่รปภว่าพี่ครับแล้วเนี่ย เมื่อกี้เพิ่งมีคนที่ออกไปใช่ไหมเขาบอกตั้งแต่เช้าไม่มีคนชาร์จเลยเราก็เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแต่ในระบบมันมีแจ้งชาร์จนี่ เราก็จังหวะนั้นเราโอ้โหจังหวะซิทคอมมากเพื่อนเสียบสายเข้ารถพอดีป้าง หน้าจอ error กะไว้แล้วว่ามัน error คิดไว้แล้วคือไม่งั้นก็ไม่เสียบสาย <laughs> จังหวะเสียบสายพอดี ก็ขึ้นหน้าจอ error พี่รปภก็เขาบอกว่าอ้าวเป็นอะไรหรือเปล่าครับเราบอกว่าตู้น่าจะมีปัญหาครับมันน่าจะ error แหละเลยไม่มีคนมาชาร์จแต่ในระบบมันแจ้งว่ามีคนชาร์จตลอดเวลาเนอะ ซึ่งมันเกิดขึ้นได้เพื่อนๆเป็นเรื่องปกตินะคนใช้ EV เจอกันประจำอยู่แล้วนะครับนะฮะ ไม่ได้มีอะไรที่เป็นอุปสรรคมากนะเพียงแต่ว่าที่มาพูดวันนี้คือมาชื่นชมรปภเพื่อนๆคือพี่รปภไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องแบบนี้เลยนะ เขาให้ความช่วยเหลือดีมากอ่ะเขาไปตามคนนู้นตามคนนี้ตามซึ่งโยบอกเลยว่าไม่เป็นไรพี่เพราะว่าแบตผมมันก็ไม่ได้แบบศูนย์นะแบตผมเหลือตั้ง 50% น่ะเดี๋ยวผมไปชาร์จที่อื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรไปกินกาแฟชิวๆเลยสบายๆแล้วเดี๋ยว ไปตามช่างมาให้แล้วเดี๋ยวไปเรียกที่ร้านกาแฟมาเลยเนี่ยโอ้โหขนาดนี้เลยนะคือแบบเฮ้ยคือจะบอกว่ารปภที่ 66 ทาวเวอร์ เนี่ย คือไม่รู้นะของบริษัทไหนนะแต่อยากจะชื่นชมว่าการอบรมการช่วยเหลือ คนอื่นเนี่ยอย่างนี้เลยเพื่อนคือแบบมันเกินความคาดหมายไปเลยแล้วเขาก็ไปตามนะไปตามเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเหมือนหัวหน้ารปภหรือเปล่าโอ้โหตอนนี้ไปใหญ่เลยเพื่อนๆหัวหน้ารปภโทรตามช่างโทรตามหัวหน้าช่างฝ่ายอาคารอะไรโอ้ แล้วก็โอ้โหมากันใหญ่เลยเราคือเรานี่เขินเลยนะคือมันไม่ได้มีอะไรมากเลยคือปกติเนี่ย ไม่ระบุที่แล้วกันนะโยไปเนี่ยแล้วก็บางทีชาร์จไม่ได้เนี่ยไม่มีปัญหาเลยโยถอดสายโยก็กลับเลยนะหรือออกไปก็ไปชาร์จที่อื่นนะไปรับประทานกาแฟนู่นนั่นนี่ที่อื่นนะไม่อย่างเงี้ย เป็นพฤติกรรมปกติแต่ไอ้แบบเนี้ย โอ้โหมันไม่ปกติแบบโอ้โหมันเซอร์ไพรส์เรามากเลยนะคือแบบโอ้โห ชื่นชมจริงๆนะครับรปภของ 66 ทาวเวอร์ คือประทับใจมากนะแล้วก็ อบรมรปภดีมากคืออยากให้รปภหลายๆที่เป็นแบบนี้เลยอ่ะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆวันนี้ก็แชร์ประมาณนี้ไปแล้วครับ